ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะเขากำหนดให้มาว่า a เท่ากับสอง b เท่ากับหนึ่งโดยให้มาเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนตรรกยะและอตรรกยะถ้าเป็นจำนวนตรรกยะในเรื่องของเศษส่วนเนี่ยถ้า ถอดรากได้นะคะถอดรูทได้ก็จะเป็นตรรกยะแต่ถ้ายังติดรูทอยู่ก็จะเป็นอตรรกยะนะคะเราจะมาดูที่ข้อหนึ่ง ในคำตอบของข้อหนึ่งก่อน a เท่ากับสองและ b เท่ากับหนึ่ง เฉลยข้อที่หนึ่ง บอกไว้ว่าหนึ่งส่วนรูท a ลบ b เป็น อตรรกยะ โจทย์ข้อนี้ถามหาข้อถูกนะคะข้อที่เป็นจริงถ้าเราลบดูก็คือ a เป็นไร a เป็นสอง สองลบหนึ่งเป็นหนึ่ง รากที่สองของหนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งเป็นหนึ่งถ้าเป็นจำนวนเต็มต้องเป็นจำนวนตรรกยะอันนี้บอกว่าอตรรกยะก็จะผิด ข้อสอง รากที่สองของ a ลบ b คูณกับ a ลบ b ยกกำลังลบหนึ่ง ข้อนี้บอกว่าเป็นอตรรกยะ อตรรกยะนะคะ จำไว้เลยว่าเลขยกกำลังถ้าเป็นลบหาค่าไม่ได้เราต้องย้ายจากข้างบนลงข้างล่างก่อนเลยได้เป็นรากที่สองของ a ลบ b ส่วนด้วยคือย้ายจากยกกำลังลบย้ายลงมาข้างล่างยกกำลังจะเป็นบวกก็จะเป็น a ลบ b ยกกำลังหนึ่ง ซึ่งถ้าเราดูแล้วข้อนี้ไม่จำเป็นต้องแทนค่าเพราะว่าตัดทอนได้ ตัดกลายเป็นหนึ่งก็จะเป็นรากที่หนึ่งของเออรากที่สองของหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนตรรกยะแต่นี้บอกเป็นอตรรกยะก็เลยผิด ต่อมาข้อที่สาม ตัวเลือกข้อที่สามบอกไว้ว่า root a ลบ b คูณกับ root a บวก b เป็นจำนวนตรรกยะ a ลบ b a มีค่าเป็นสอง สองลบหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งรากที่สองของหนึ่งก็มีค่าเป็นหนึ่งถูกไหมคะส่วนตัวหลัง a เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามก็เป็นคูณกับรากที่สองของสามติดรากต้องเป็นอตรรกยะเพราะว่าถอดรากไม่ได้อันนี้ต้องเป็นอะก็เลยผิด และข้อที่ถูกก็คงจะเป็นข้อสี่เพราะว่ามันผิดมาหมดแล้วนะคะข้อสี่บอกว่า b ลบ a ส่วนด้วย a คูณ b เป็นตรรกะเป็นตรรกยะ ถ้าดูจากจำนวนก็มีแต่จำนวนเต็มไม่ติดรากถูกไหมคะถ้าจำนวนเต็มคูณจำนวนเต็มหารจำนวนเต็มยังไงก็ต้องได้ไม่จำนวนเต็มก็เศษส่วนนะคะก็จะเป็นตรรกยะแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน b คือสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งได้หนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งได้สองถ้าเป็นเศษส่วนเป็นตรรกยะก็เลยตอบข้อ ที่สี่ค่ะ